คือไม่รู้อ่ะเขาคือง่ายๆเลยคือเขาไม่ว่างไปรับเองเขาจะไปกับเพื่อนไปเที่ยวกับเพื่อน
ก็ไม่ต้องมาคุยกัน
ก็ไม่เคยไม่เป็นไรอ่ะเขาก็ไปเที่ยวกับเพื่อนไงทำไม
ก็แล้วแต่ก็ไม่ต้องมาคุยกันเห็นเพื่อนสำคัญกว่าก็เอาไปเลย
เออออกเกมไปเลยไปออกไปเลยไป
เออ
แม่งออกไปแล้วอะคนดู สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เนี่ยพี่จะมาทำคลิปแกล้งพี่กวางครับทุกคนทุกคนอยากรู้ไหมว่าพี่จะแกล้งว่าอะไรครับก็จะถึงวันครบรอบของเราแล้วนะครับก็คือพี่จะแบบแกล้งลืมวันครบรอบนะครับก็คือพี่เคยคุยกับพี่กวางไว้ว่าเราจะไปเที่ยวกันนะครับตอนวันครบรอบแต่ว่ามันจะถึงวันครบรอบแล้วแต่พี่จะแบบแกล้งแบบลืมทุกอย่างแบบเฮ้ยวันครบรอบเราวันไหนวะจำไม่ได้อะไรอย่างวันอย่างนี้นะครับเราจะแบบแกล้งลืมนะครับทุกคนก็อยากจะรู้ว่าปฏิกิริยาของพี่กวางจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้พี่กวางพี่เห็นพี่กวางเล่นอยู่นะครับโอเคครับทุกคนทำอะไรอยู่อะ
เขานั่งสุ่มอะไรไปเรื่อยอะ
คิดถึงอะ
คิดถึงเหมือนกัน
จริงปะ
จริงครับ
พาไปเล่นเกมกันดีกว่าปะ
ไม่เล่น
จะเจียวเลมโบ้ฮัลโหล
ครับ
ลงไหนดีวะ
ตามใจที่รักเลย
เดี๋ยวขอหาที่ลงอ่ะลงบนบ้านได้ปะ
ได้
บ้านมึงอ่ะบ้านมึงอ่ะ
พูดไม่เพราะเลย
ไปเดี๋ยวหาที่ลงกันไอ้นู่นไงลงนู้นดีกว่า
เอ้ย
เป็นไร
ง่วง
ทำไมต้องง่วงวะ
ง่วงนอน
แล้วทำไมต้องง่วงนอนอ่ะ
จะนอน
แล้วทำไมต้องนอน
เขาบอกเขาไม่เล่น
เล่น
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารับเขาไงเขาจะได้นอนไวๆคืออะไร
มา
ไม่คือ
ไม่ไปรับเขาไม่ว่าง
อย่าบ้า
เออเองเขาถามเลยเดี๋ยววันครบรอบวันเราวันไหนวะ
พรุ่งนี้ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่พรุ่งนี้
ใช่พรุ่งนี้
ไม่ใช่เขาจำได้เขานัดเพื่อนไปเที่ยวแล้ว
อย่าตลก
เอาจริงๆกวาง
ไม่การ
อันนี้ไม่ตลกเลยอันนี้พูดเรื่องจริงเลยที่รัก
เขาก็ไม่ตลก
เขานัดเพื่อนไปเที่ยวแล้ว
เองก็ยกเลิกเพื่อนไปเลย ก็เรื่องของเองก็ยกเลิกไปสิ
ไม่
เองนัดเพื่อนเขาเองนัดเพื่อนเหรอ
เออ
แต่เขานัดก่อนนะ
ไม่ใช่อ่ะ
ใช่เขานัดก่อน
ก็เหมือนเขาเห็นคนอยู่ใกล้เลยได้ยินเสียงเลย
เขาก็เห็นเขาเลยวิ่งออกมานี่ไง
กวาง
อืม
จริงๆอะนะเขาจำวันไม่ได้เขานัดเพื่อนไปแล้วอ่ะเขาจะไปเที่ยว
ไหนเด็กนัดเขาแล้ว
เขาไม่ได้นัดเองอีกจำผิดวันหรือเปล่า
เองนัดเขาเขาไม่ได้จำผิดวันเองนัดเขาจริง
ไม่เขาไม่เคยนัดเองนะเว้ย
ๆนัด
ไม่ได้นัด
นัดเองอยากจะเล่นอีก
บ้าเองอย่ามั่ว
เองมาหาเขาดิ
เองอะขึ้นมาไม่เอาเขาไม่ลงไปเองมั่วแล้วเขายังไม่เคยนัดเลยนะเว้ย
เองนัดเขา
ไม่ได้นัดกวาง
นะเขาจำวันไม่ผิดหรอกเขาไม่เคยจำวันผิดเกี่ยวกับเราสองคนอะ
ไอ้นัดมันไม่ใช่ปัญหาแต่วันครบรอบอะเขาจำวันไม่ได้วะมันวันไหนวะ
ก็วันพรุ่งนี้ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่พรุ่งนี้ดิ
ใช่
มีคนมาวะ
ไหนคนน่ะ
กวางขับรถมาเหรอ
ใช่
อ๋อตกใจหมดเลยเขาจำวันไม่ได้เองอันนี้เอาสาระเลยเขาพูดจริง
ก็จำไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวก็เจอกันแล้วไง
เขาไม่ได้ไปรับเขาก็บอกอยู่ว่าเขานัดกับเพื่อนไปแล้วกวางได้ยินปะเนี่ย
ไม่ได้ยิน
บอกว่านัดกับเพื่อนไปแล้วเขาไปรับเองไม่ได้
ไม่เอา ได้ยินก็ถือว่าไม่ได้ยิน
ไม่กวางเขานัดกับเพื่อนไว้แล้ววัน
ไม่เอาเองเห็นเพื่อนสำคัญกว่าไงล่ะ
ใช่
อ่าแล้วแต่นะ
เขานัดกับเพื่อนไปแล้วเขาจะไปเที่ยวกับเพื่อน
ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ก็ไปแต่ตัวก็แค่นั้นอะ
เขาจำวันครบรอบไม่ได้เองวันไหนล่ะ
ไม่รู้แล้ว
เอาอันนี้พูดจริงๆกวางไม่ตลก
เขาก็ไม่ตลกเองเล่นอย่างนี้ใครเขาจะตลกล่ะ
เขาจำวันไม่ได้วันครบรอบแบบอันนี้พูดสาระกวางเข้าใจไหมได้ฟังรู้เรื่องไหม
ก็รู้เรื่องจำไม่ได้แล้วจะเป็นอะไรแล้ว
จำไม่ได้ก็ไม่ไปไง
ก็ต้องไปดินัดแล้วอ่ะ
จะไปไหนเขานัดกับเพื่อนมาแล้วกวางกวางอย่ามั่วได้ปะ
ไม่เอา เองอะอย่ามั่วได้ป่ะจะเลื่อนแชทดูไหม
ไม่มีอะแชทลบไปหมดละ
โง่
อ๋ออันนี้สาระกวางไม่ตลกไม่ใช่เรื่องเล่น
บ้าเปล่าลบแชทแฟนอะบ้าเปล่าฮะ
ก็ถามอยู่เนี่ยว่า วันไหน วันครบรอบอะ
อยู่ใกล้แล้วต่อยให้หน้าแหก
วันครบรอบวันไหนวันที่อะไร
เองเขาไม่ตลกอ่ะเนี่ย
เขาไม่ว่างคือไม่รู้อะเขาคือง่ายๆเลยคือเขาไม่ว่างไปรับเองเขาจะไปกับเพื่อนไปเที่ยวกับเพื่อน
ก็ไม่ต้องมาคุยกัน
ก็ไม่เคยไม่เป็นไรอะเขาก็ไปเที่ยวกับเพื่อนไงทำไม
ก็แล้วแต่ก็ไม่ต้องมาคุยกัน
ก็แล้วแต่อะเขาไปเที่ยวกับเพื่อนอะ
เห็นเพื่อนสำคัญกว่าก็เอาไปเลย
ทำไมอะจริงๆเขาจำไม่ได้เองเขานัดเพื่อนไปแล้ว
แล้วเพื่อนเคยช่วยอะไรไหมล่ะ
ไม่รู้แต่เขานัดไปแล้วไง
ใครสำคัญกว่า
ก็สำคัญทั้งคู่แหละแต่เองมีเหตุผลหน่อยดิ
เองก็ต้องมีเหตุผลในอยดี
เองนั่นแหละเองนั่นแหละไม่ใช่เขา
เองนั่นแหละไม่ใช่เขา
เขาก็บอกอยู่ว่าเขานัดไปแล้ว
อืมไม่เอาก็
ไม่ครับ
นัดเราก็ยกเลิกได้ทีเองยังยกเลิกของเขาได้
ไม่ก็ยกเลิกเองไง
ไม่ยกเลิกคนอื่นเลย
ยกเลิกของเองแล้วก็ไปกับเพื่อนนี่ไง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอา
อย่างนี้ใส่เสียใจเขา
ไม่เขานัดแล้วนัดแล้ว
เขาบ่ชอบ
นัดแล้วคือนัดแล้วจบไม่พูดเยอะ
บอ
ฮึฮึไม่กวางอย่ามั่วกวางอย่าเยอะ
ล่ะ กาก็ยกเลิกมันไปดี
ไม่
ใครเดี๋ยวทักไปคุยเองมา
ไม่ต้องยุ่ง
เอ้ากาก
ทำไมอยู่เฉย
เพื่อนเองคงชอบเนาะที่ทำให้แฟนเขาทะเลาะกันเนี่ยชอบมากมะเพื่อนผู้หญิงผู้ชายเนี่ยฮะ
ๆหมดอะทั้งหญิงทั้งชายไปหมดอะ
ก็ไม่ให้ไปไงไม่ต้องขอ
ทำไมอะจะไป
ก็ไม่ให้ไป
กูยิงตกเลย
มาดิมาดิ
อย่าเยอะอย่าเยอะ
มาดิกัก
อย่าเยอะนัดเพื่อนไปละ
อือหือหือหือ
เฮ้ยขออัพ
ไม่
งั้นไม่ไปจบแค่นั้นแหละ
อ่ะยกเลิกก่อนบอกก่อนพูดก่อนได้กักได้
ไม่เขานัดกับเพื่อนไปแล้วไง
สาให้ขี้
เอ้าก็นัดกับเพื่อนไปแล้วจะให้ทำไงล่ะทีหลัง
ก็บอกไม่ให้ไปไม่ให้ไป
ไปจะไป
ไม่ให้ไป
อะไรเขาบอกไม่ว่างเขาบอกว่าไปกับเพื่อนไง
กูบอกไม่ให้ไป
แล้วจะโวยวายทำไมวะ
ก็ไม่ให้ไปไม่ให้ไปได้ยินไหมเนี่ย
ไป จะให้ทำยังไงก็บอกว่าคุยกับเพื่อนแล้ว
อืม
งั้นเขานอนอยู่บ้านจบไม่ไปไหนเลย
เอ็งเข้าไปลามเขานี่
ไม่รับเสียเวลาไปไกล
เออก็แล้วแต่เหอะ
ไม่เอาบ้านไกลไม่ไป
ดีจะได้มีผัวใหม่
เออไปเถอะไปเถอะไปเถอะไปเลย
เออ
ไปเลย
ไม่ต้องมานะ
เออไม่ไปหรอกออกเกม
อย่ามานะ
เออออกเกมไปเลยไปออกไปเลยไป
เออ
แม่งออกไปแล้วอะคนดูออกไวจังวะชิบหายละจะรอดไหมเนี่ยกูเฮ้ยมาดิฮัลโหล
ชวนมามีอะไร
เราแค่แกล้งเล่นเฉยๆทีหลัง
แกล้งอะไร
แค่แกล้งจำไม่ได้เฉยๆแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาไปรับโอเคป่ะ
แกล้งเก่งเนาะ
แน่นอนอยู่แล้วคือแบบจอมแกล้งกักจอมแกล้งใครก็รู้จักอ่ะใช่ปะล่ะ
เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเขาไปรับ
ไม่ต้อง
คิดถึงอยู่พอดีเลย
ไม่ต้อง
<laughs> ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวให้ผัวใหม่มารับ
ไปเลยไปเลยไปเลยผมใหม่ไปเลย
เออไปแล้ว
<laughs> โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็ช่องพี่ KWANG CH นะครับแล้วก็เดี๋ยวเอากวางมาคอมเมนต์เดี๋ยวพี่จะปักหมุดให้นะครับทุกคนไปแล้วครับบ๊ายบาย